โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ก็ จะเป็นแค่ลูกจ้าง เออมันก็เป็นไปได้ <coughs> มันก็เป็นไปได้นะพี่เป็นลูกจ้างขายขายของในนั่นบ่แล้วแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านอย่างนี้เหรอจะพูดแบบนี้ใช่ไหม อืมเดี๋ยวนะเขาเขา เข้าใจทำภาษาใบเนาะอ่าเออสองมือประกบกันแล้วชูนิ้ว <laughs> ค่ะอืมช่วงนี้นางพูดแต่คำว่าเนื้อหอมสองสามวันที่ผ่านมาใช่ไหมอืมเนื้อเพิ่นหอม เลือกเขาแต่เขาไม่เลือกไงอืมค่ะ คันแย่แล้วเออ หลังชาวบ้าน หลัวชาวบ้านอีกต่างหากอืมก็เป็นหลัวชาวบ้านเออมือสองมาจ้าหลัวเป็นหลัวชาวบ้านที่ยังไม่ยังไม่ได้ตัดขาดอันพันธะกันเลยนะโอ้โหต้องต้องด้านเบอร์ไหนเนี่ย อืม ต้องมีความด้านเบอร์ไหนถึงมาเชิดหน้าชูตาว่าคบกันกับผัวคนอื่นนี่ค่ะเออ ขอคอยคอยใส่คำถาม เออนะต้องมีต้องมีความด้านเบอร์ไหนที่ออกมาอืม สวัสดีค่ะพี่ทนายแก๊ปอืมคนหามนี่อย่างคือคนหาม พิมพ์มาให้มันถูกต้องเดี๋ยวนี้คิดถึงนะจ๊ะพี่ทนายแก๊ป <laughs> อย่าไปเลาะหลายห้องผู้สาวน่ะมาหาห้องมานี่ห้องนี่แน่อืมนางพูดแต่เรื่อง ค่ะอืมใช่ไหมพี่คนใต้อืมนะ ตอนนี้ก็เอ่อสงสัยจะส่งเอ่อเบิร์ดคำซีเวาจ้าเออตอนนี้นะก็ส่งข้อมูลนะคะเออส่ง <laughs> มามาสองนี่สิซีเวาเรื่อง <laughs> พี่พี่แกม <laughs> มันชอบต้นงิ้วอ่ามีหนามบอกมันไปโลด เมนบอ <coughs> คนฮามคือคนงามใช่ไหมอืม ภาษาอะไรคนฮาม เออค่ะนางทำแบบนี้สมชื่อพายุอืม พายุคัน แม่แม่แม่คันกี <laughs> มันออกไปแล้วมั้งหรือยังบ่ออกว่าพายุอันนี้น่ะ พายุคันนี่ คันคัน คันแมกีบ่ อย่างก็พายุมันน่ะอืมค่ะพี่นาง <laughs> เออนะต้องใช้ความ ความมึนความด้านขนาดไหนที่เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ <coughs> ไปคบกับผู้ชายที่มีพันธะอยู่แล้วแล้วเอามานั่งเอ่อลอยหน้าลอยตาเอ่อมาประกาศบอกว่าคบกันคบกันแบบเนี้ยเออ คันในกี <laughs> ค่ะ ประกาศออกมาว่าอ่าคบกันทั้งนั้นที่เขายังมีพันธะกันอยู่นะเมียเออ เออมีเงินไปเที่ยวนักศึกษาดีกว่าโอ้ยมา หรือมาชอบ ปุปุปะปะแม่นบ่อืมไม่ถ้าพูดถึงว่าถ้าถ้าเป็นเจ้าของร้านจริงเขาต้องมีตังค์ใช่ไหมอยู่แถวย่านนั้นอตกอะไรพวกนี้ใช่ไหมอืมเขาเออ ชื่อพายุไม่กล้าอ่าน <laughs> ระวังตั้มไปจีบเด้นางสวยและรวยพี่บานรวม จะมาหาประเด็นไขว่ให้ผิดใจกับมัน <laughs> เออนะถึงแม้ว่าบักอันนี้นะคอยสิว่าขายผัวก่อนบักอันนี้มันบ่เอาดอกเดือคนรวยนะมันว่ามันอยู่ยากอืมมันเป็นคนที่หาเลี้ยงตัวเองได้หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้มันจะไม่มันไม่ชอบคนรวยเด้ เออสร้างตามนี่นะ เขาบอกเลยอืม มันอยู่ยากมันว่ามันสิมาบังคับเจ้ากี้เจ้าการกับมันบ่ได้ได้ชีวิตมันมันสิเฮ็ดจังไดกับมันแล้วแต่มันแบบนี้นะแม่เออสิมาว่ามีเงินมีทองแล้วมากดขี่ข่มเหงหรือมาเอ่อชี้นิ้วสั่งไม่ได้ได มันบ่เอาบ่แม่นสเปคมันอืมผิดสเปคตั้งแต่ดำแล้ว ผิดสเปคตั้งแต่ดำแล้วจ้า <laughs> จ้านะพายุขั้นขันจ้าเออนะ เออว่าด้วยเรื่องของถ้าเป็นเจ้าของร้านจริงๆเนาะถ้าเป็นเจ้าของร้านจริงๆคือมันหมดแล้วเหรอ <coughs> ขอที่ว่าอันนึง ว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านจริงๆแถวย่านนั้นอ่ะเออมันจะต้องมีมันจะต้องมีรวยใช่ไหมอืมมันจะต้องมันจะต้องมีเงินใช่ไหมถึงจะเป็นเจ้าของร้านแถวนั้นได้เหรอหรือยังไงเออเพราะมันมีคอมเมนต์เมื่อกี้นี้บอกว่าอาจจะเป็นแค่ลูกจ้างอย่างนี้ใช่ไหมอืมค่ะ <laughs> ใช่ไหมถ้าเหลือคนเดียวก็จะหนีไปบวช <laughs> เออนะอืม แล้วถ้าคนมีตังค์น่ะถ้าเขาคิดจะมีเมียน้อยหรือคิดจะมีกิ๊กหรือจะมีชู้น่ะเขาจะเอาสภาพนี้ไหมขอถามก่อน เลือกเลือกที่จะคบคนนี้เพราะอะไรอ่ะ ปกติแล้วคนมีตังค์เขาก็จะเลือกเด็กๆอ้อๆอวบๆเอ่อสาวๆอันแบบเด็กมหาลัยเด็กอะไรเด็กเอ็นอะไรที่มันสวยมันดูดีไหมอืมค่ะ เนาะคงคิดว่านางมีตังค์หรือเปล่าเอ้าถ้าบอกว่าเป็นเจ้าของร้านแสดงว่าเขามีตังค์นะพี่หญิง เขาจะมาหวังตังค์กับอีนี่ใช่ไหมหรือยังไงวะหรือ หรือรวยแต่เขือเหรอหรือยังไงวะอืม รวยแต่เขือเหรอถึงมาหวังตังค์กับอีนี่แล้วรู้ แล้วรู้ด้วยนะว่าอีนี่มีตังค์อืมมันจะตกถังข้าวสารหรือเปล่า เออมันก็น่าคิดนะว่ามันใช่เจ้าของร้านไหมถ้าอย่างนั้นน่ะอืมเขาตกหลุมรักค่ะหลุม <laughs> เห็นหน้าก็ตกหลุมแล้ว <laughs> พี่ พี่เบียกปูน <laughs> คอยมักเม่นจ้า <laughs> อืมเห็นหน้าก็ตกหลุมแล้วจ้า <laughs> ตกหลุมรัก <laughs> เหมือนตัวใจหัวเออนะเอาก็ตกหลุมรักเนาะหลุมที่หน้าเลย ต่างคนต่างหวังอืมต่างคนต่างหวังอืม ค่ะ <coughs> แถวนั้นผู้หญิงสาวๆสวยๆเยอะเขาเลือกได้ใช่ใช่ใช่พี่นี่คือความนี่คือความงงของเราว่ามึงจะมาเอาอะไรกับคนนี้วะอืมนะเออ หลุมใหญ่ด้วย <laughs> ตกหลุมขึ้นบ่ได้พี่คนใต้ <laughs> เห็นหน้ากระตกหลุมเลยจ้าเออนะ <laughs> อืมเผื่อเขาชอบของแปลกของแปลกอ๋อแสดงว่าแถวแถวอตกแถวแถวนั้นอ่ะคือไม่มีไม่มีแบบนี้ใช่ไหมอืม คือไม่มีอย่างนี้ก็เลยเออชอบของแปลกก็เลยแบบตกหลุมรักเธอแล้วทำไงได้ใช่ไหมอืมค่ะ เออ <coughs> เออเฮียน่าจะติดหนี้เยอะใช่ไหมพี่พี่หญิง มันก็น่าคิดอยู่นะว่าอืมมันก็มันมันก็น่าคิดอยู่ว่าเฮ้ยคนขนาดนี้คนถ้าสมมุติว่ามีเป็นเจ้าของกิจการเนาะระดับนี้แล้วจะมาคบอะไรวะเออแล้วก็แปลกด้วยนะแปลกว่าทำไมเขามีเวลาที่จะมานั่งเป็นแอดมินที่จะมาดูไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะเออมันก็คิดได้ว่าหลายอย่างว่าเออเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ถึงได้มีเวลาเยอะแยะเนาะใช่ไหมอืม อืมสองสองก็คือเฮ้ยแต่ถ้าเป็นระดับนั้นแล้วทำไมต้องมาเลือกคนแบบนี้เออนะและรู้สึกว่า <coughs> หลวงอ่ะก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะผิวก็แปลกเสียงก็แปลกกิริยาก็แปลกจากเป็นคนแปลกที่ แปลกไม่เข้าพวกกับคนในหมู่บ้านค่ะพี่ฤทธิ์ เออ คนแปลกๆมีอยู่สี่คนอืมนะมีอยู่สี่คน แปลกกว่าพวกในหมู่บ้านไม่เข้าพวกกับคนหมู่บ้านนะคะอืมเป็นคนแปลก มีอยู่นี่ อืมแล้วก็ชอบนี่มั้งเออ <laughs> ส่วนใหญ่เขาให้ลูกจ้างดูแลร้านใช่ไหมนั่นแหละหนูก็ว่าเนี่ย อืมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของดำมันแรง ตกหลุมไงพี่ อืม